เอาเงี้ยนั่นมาตักเอา
เอ้าเดี๋ยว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  เดี๋ยวไอ้ทางก็ว่าหันไปยังศูนย์ไฟหมองติ
เครียดแม่
ไอ้
ไปยังคือเครียดไอ้ไฟหมองกูบ่อื่นมึงแห้งติ
เอาผู้ยังมองกวนเนาะ
โอ้ย
ยังมาแล้วข่อย
จะไปเครียดแม่
โอ้ยบอกแน่เป็นพ่อลุงอย่าเครียดบอกแน่ไฟหมองไฟเหียน พี่พ่อลุงเจ้าของอยู่มาเครียดอีหยัง
อย่าเครียดแม่
เฮ้ย
ไงบอกแม่ อย่าเครียดแม่ละบัดนี้
ว่า ไฟหมองมื้อนั้นไฟเหียนเขานำไก่บ่ได้เหมือนลงคลิปไปติดเลี้ยง
ติดเลี้ยงสิ
ข่อยฟ้าลบออกแต่ตาทายที่เขาว่าจะลงเด้อพะนะเขาเชิญว่า บ่ได้การดอกอันเฮ็ดอันคลิปอันอัน ทายเอาไก่นะมึงออก บ่เข้าใจต่อกันมื้อนั้นจังได๋ไม่เดาเขาเจ้าเจ้าได้เบิ่งบ่เป็นบ้าบ่
นี่กูบอกแล้วมัน เรื่องจะสิมันถนัดนี่ไตดิ
นี่คอยเดาซะหนาแล้วไปมาเขากวางด่าจังสิคุ้มเดียวเขาซักเอวอยู่บ่ทันมึง
คนหัวว่ะ
ว้ายคนมันให้เลยซึ่งซึ่งนั่นให้เราคน
เดี๋ยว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 ว่าเนาะเดี๋ยวก่อนก้นเดี๋ยวว่ากันเนาะ ประพาสเนาะ
แต่แรกก็แต่แรกก็เขินๆอยู่บ่ได้ก้มใจเขาดอกเอาไปมารอดสองปึ๊บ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 แล้วเขากวางดากมาลูบเด้าดากเขาไหม คนเราหัวชักตายเลยซึ่งนั่นเนาะหนุนเอ้ย
โอ้ยว่าแม่ไกลว่างอยู่ข่อยมึงข่อยข้างานไปแล้วว่าไม่เบิ่งไปแล้วว่า
เออเอามาท่วงงานพอดีติ
ร่วมงาน
ยังเอาแค่มันว่าแม่
นี่
ว่าเมื่อไรเขาฉีดยาว่านนี้
นี่แม่
เอานี่เช็ดน้ำแม่เช็ดน้ำสะอาดสะอาดเลยเช็ดนาออก
โอ้
อืม
มันเครียดให้ผู้ลุงรู้รู้รู้นี่กูไปเรากูไปเอาโทรศัพท์กูดอกพอนะ ผู้ลุงบอกอย่างผู้ลุงว่าอย่างวันผู้ลุงไปว่าอย่างไหนเอา ผู้ลุงว่าอย่างกับผู้ลุงว่าอย่างก่อนนะ
เราแต่
ว่าปึกพอนะผู้ลุงว่าปึกพอนะ ปึก
โอ้ย กูคิดว่าคนอื่นสิคนหัวหัวคอมพิวเตอร์ได้นี่
โอ้ยปึกแน่
เก่งก็ได้
วงเนี่ย มัน น้ำส้มเอ็มร้อย
ให้กิน ให้กิน
มึง
มึงอะไรตัวกัน
มึงเลยเอา มึงกิน นี่เนาะนี่เนาะ
จะไปตัดตีนะจะไปตัดตีนะอืม
ใครกินนี่สองขวดอีก
เออมึงกินสองคนครึ่งกูซื้อกินไปขวดนึงวะ
โอ้มาเฝ้าอยู่นี่คำมาติ
นมไก่พุ่น
คำเนี่ยไม่ใส่เลย หาไง
โอ้ย ก็จะมานี่ติบ่มึงเงินแห้งแต่บัดนี้
ถ้าเศร้าเนี่ยนะเขาไล่ขึ้นเนี่ยทีเดียวไล่ขึ้นเนี่ยที่ไปซอยมอง
อ้าย ที่ไปตัก
ตื่นขึ้นกูไปเขียนว่ามันนอนอยู่นี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปกลางดังไปกลางดังใส่ไฟหม่องเจ้าจักบ่ ไปด่างไฟหม่องยุง <laughs> ก็สิได้กินจมไปกัน
โอ้ยจะอยู่กับเรื่องกันเนาะ
ว่าไปในสูตรไฟหม่องในสูตรนี่ขึ้นไปสูตรไปจะมาตะปูไปคลองยุงกันมุนได้พันกับมุนปุ้ยบัดนี้จังดึงออกมาได้ไฟหม่องตัดด่างขาดมุนปุ้ยเยอะ
ต้องไปเอางูเกี่ยวจะมาดี
เออ เอาตะปูมันเป็นตะปูเลยเกี่ยวด่างเขาออกสิดึงออกมาเกี่ยวมาเกี่ยวบ่เกี่ยวไปไหนกี่พันลาวไหม พี่ หนุนบ่ได้ไปเรียนที่หนุน
ไทย
เอาอีหนุนเรียนอยู่อยู่บ้านบ้านเรียนดงไม่ใช่
บ้านเฮา
บ้านเฮาติอยู่ปหกติหนุนเอาที่อีหนุนอยู่ปหกท่านจะพูดท่านได้ขึ้นบ่ดึงติ
นี่ว่า เขาเรียนดงอาชีพย่านไปเลยสนุกปัญญาเลยสนุก
เอามันบ่แม่นคือว่าโรงเรียนบ้านเฮาเพิ่นสิมีมสามอยู่หนุน
บ่รู้
เห็นน้อง พอแอบไม่ว่าเฮ็ดมันความภาษาเฮ็ดอยู่บ้านเฮามันดีเลยล่ะบัดนี้บ่ได้ไปไกล
มันก็ดีเนาะ
ท่านบ่บู
อย่างนั้นมึง
มึงนี่ท่านบอกให้มันหลังมึงหมุนหมุนหมุนเลยหนุนอย่าว่าท่านอยู่ไหนหนุนมันขึ้นปหกแล้ว อุ้ย
เออมันก็ดีหุ่น มันมีจ้อย
เพิ่นบ่ให้เฮาเข้านำไก่มื้อนั้นโอ้กูว่าสิได้คลิปนำไก่ แต่คือคนตะกี้ใหม่คนตามหาคลิปนำไก่จังได๋คิดไปแล้วจัง ลงกับบ่ได้ยามีคนทักมาติดเหลียงติดเหลียงพะนะพี่ ขึ้นมาว่าอะไรเลยติดเหลียง
เข้าไปถ้าเราฟังแพงหรอก ข้านไป
แล้วก็
ข้านน้ำสูดแล้ว เข้า
แปลกันไป
ดังแล้ว
ดังแล้ว แยกวง
อย่างมึงตั้งไม่มี
เออตั้งอยู่นี่
สิไปตั้งเงี้ยไปสัตว์ไว้เงี้ยนี่
ว่า
โอ้เอาก็สิไปเซ็นสัญญาออกตัวว่า
เออ
ดังแล้วแยกวงแล้วได้สิออกบางที
จะไปเดาเขาอีกเลยเดี๋ยวเดาเขาอีกแล้ว
โทษด้วย
โทรบ่ได้ต้องเซ็นต้องเซ็นมีมีหลักฐานเซ็นแล้ว
โทรว่าติด อืมโทรกับว่าติด
โทรก็บ่ติดเขาว่ารับต้องไปเซ็นอย่างเดียว
คันนั่นเขาจับมึงเลยเลยกับแม่มึงติดคุกอย่างเดียว
เออ เออ
ถ้ามึงออกมาบ้านนี่ติด
อืมเออ ไปมอง
เออ
เจ้ารัดยังมาเนี่ยนี่เจ้าก็หมุนมาไปทั่วแต่
เออ
เอาเจ้าก็ถือมีดดวงไงแต่เดี๋ยวนี้
เออ
นี่บ่
ปรับยังไม่ได้คนละหู
ไปมองถือมีดมาให้ปากแห้งหลอดอุ้ย
มึงเกี่ยวเลย
นั่นอุ้ย
ขาตาฟองมัน
หลอดหลอดหลอดดังมาแล้วแม่นบัดนี้ กูเงินเลยบัดนี้
มาโหลด
จัดบ่เฮาจัดบ่
นี่ก็
ตัวกูใส่ร่องปากนี่มาโหลดกูมึงเก่งนี่
เออไป
บ้าบ้า
ไปไปไปพาไปตีไปมองไปสูนแล้วสูนแล้วแห้งบ่พาตีตีบ่
บ้า
ใส่
บ้าขัด
จะคุยนะจะคุยนะกับสิพาไปเลยเดี๋ยวนี้
บ้า
โอ้ยนักเลงน้ำมันหมูมีแต่คุยเนาะ ใจใจตัว
กูไม่ใกล้กูหรอก
บ่ได้เว้าเรื่องไก่ เว้าเรื่อง
เรื่องงานนี้ก็ยังพลาดมาให้
ไก่พันไก่พันมาให้ตีเป็นเดียวตีเป็นว่า
จังเหลียว ตีไปกี่ตัว ไอ้แกรอดเนาะ
เออ
คุณจะดึงมันนั่นคุณท่านออกมาเห็นอยู่ ตีกาก
เพื่อเพื่อเพื่อไม่มันล่ะ
ขอน้ำมันแค่ใหม่
เออ บ้านะเดาเขาวันนี้มันกูเรื่องเงินไร
ก็ดูคนก็ดีให้กันเนาะ
โอ้คนหัวคักแล้วนะ
ว่าว่า
หัวคักแล้วนะ
คนใส่ละเอียด
คนอุบล
เออมันว่าคนอุบลแหละ
คนอุบลมานำบักเอนุชานักร้อง ลูกน้องเอนุชา
ผมพลาด
ไปแหล่มันก็เล่นตบมุกให้บอกออกดีก็ได้ ตบมุกที่ดีแต่ละ
เล่นดีดีมันว่าที่นั่นก็เล่นดียั่วมันออกที่ดีมันว่า
เออ นี่นะ มันหยอกออกนี่ดี
ออกก็ใส่เลยแล้วมันว่า
พี่บ้าไปแต่งงๆมิตรสิเดาเขาเนาะปุ่นเว้าถือคอสู่ปอบมึงเอ้ย
ก็มากี่แตกเหี่ยวเหี่ยวจี
เอ้ ยคนหัวคักแล้วเนาะได้ห้าน้ำออกแล้วมื้อนั้นออกจัดเต็มกว่าหมู่น้องแพนเขาบ่ได้มื้อนั้นน้องแพนเขา บักออดเล่นผู้เดียวเลยมื้อนั้นบอกเพื่อนไว้เล่นน้ำเลยมื้อนั้น
ตกมุกมันคักอุบาทเนาะ
เล่นผู้เดียวจนจนเขาไปร้องจนน้องแพนไปร้องเพลงแม่มือแรกไหม
ได้กันก็ดี
เล่นจนหมดเวลาซื่อๆไม่เล่นกับอีแหล่ไหมเฮ้ย
ฮอนดักขึ้นตัว
เออ
ไม่รู้สิจี ไม่รู้สิ
บ่แม่น
เออ
เฮ้ยไหนเฮ้ยไหนกูกันนะ
เฮ็ดไหนลูกเฮ้ยเพิ่งเฮ็ดไหน
เฮ้ยกูกันนะ
ข้าก็เฮ็ดเฮ็ดไหน
เบิ่งเบิ่ง
เออโอ้โอ้
นี่ว่า
เออ
เออ
อันนี้แหละ
เออ เออ
อันนี้มึงเดาเขาแต่ว่าอีแหล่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 กองดาวเลย โอ้มึงมึงแต่มึงยังไงมึง
เจ้าอยู่ละ
เมียงพอจัวว่าวานหมาเดียนเก้ากันนะ <laughs> คุบซึ่งเขา
สื่อเนี่ย
โอ
โอ้้ย
อัน
เว้ย
ทุกอย่างมีที่ว่ามีเต็มบ่
ไอ้ติ๋ม
อืม
ไอ้ติ๋มก็อยู่หันตัวเราบ่ได้ขึ้นมาเนาะ
เอาไปจ้างมาเล่นนี่
เอาอีสิจ้างมาสิจ้างมาเฮียนไปเฮียนแล้วเราอนุญาตไปเจ้าของเฮียนเพิ่น
กูมีเงินใจกันมึงว่าใจกู
มีเงินจ่ายกันบ่
เฮ้ย ค่ารถไฟละ
ค่ารถจังได๋มือขึ้นมือขึ้นก็ได้ตีพันเดียวนึงเนาะคู่ละพันกับน้องแพนเนาะ
แจกควายนี่ สาธุ
จ้างราคาที่ไหนสิจ้างเพิ่นมาเล่นนี่
ห้าพัน
เอาแต่ไม่ติ๋มผู้เดียวมันบ่
แม่น
สิมาเล่นบักก้องเขาน้อยขาแม่กันเมื่อกี้นี่
อ่า
มันต้องมีการใช้น้ำมันบ่ครบทีม
มารวด
ถ้าไม่สายไม่สายเสียเงินไปจ้างมันบ่ จ้างไม่ติ๋มห้าพันมาผู้เดียวสิมาเล่นเปิด เปิดวงใหม่จำเจ้านี่ สิแยกออกจากวงนั้นแล้ว
มึงว่าบ่มีเงินแล้วมึงว่าจ้างเหรอ
บ้าบ่จะว่า
ถ้ามึงว่าจ้างตรงนี้กล้าจ้างห้าพันหมดเลย
เนี่ย
ไปจ้างให้บ่
เอาคุณแม่
คือเดี๋ยวนี้เงินเงินมันสิจ้างมีติ๋มผู้เดียวห้าพันแต่ว่าท่านมาเล่นกับสองคนกันเลยเพราะเขาก็ต้องมีการใช้ เจ้าต้องการจ้างการใช้มาเติมให้เด้ขายไก่แล้วไป
ขายบ่เฮา
หุ่น
ขายใจเออก็ขายรถไปขายรถไป
หายรถ
เออ
หาเงินไป
กูว่าซื้อเด้อต้มต้มประตูเกินตัวละร้อยไปแล้วบ่ซื้อเด้อนี่
หาตัว หารถ
แม่ถึงเลขงวดนี้กันเด้องวดต้องหันได้หน่อยโพด
โอ้ย
เด้อ
อืม
ถึงเลขงวดนี้ก้อนงวดต้องหันได้หน่อยโพด
ขั้นนี้ ขั้นนี้
นี่ขั้นนี้
ขั้นนี้ขั้นนี้ ขั้นนี้
มันออกขั้นนี้
นั่นมันออกแล้วว่าหันหกหนึ่งขั้นมันไม่ใส่นั่นนะ
นี่ได้แล้วบังหัน
บอกขั้นไหนบัดนี้
เอาขั้นนี้ละ
ขั้นพอในป้ายทะเบียนพอมีที่อยู่หันน่ะ
มีไปขาว
โอ้ยเพิ่นเอาใส่ถึงมาผู้เดียว
ตัวไหนตัวไหนไปเขาตัวไหนมาเบิ้ง
สี่มึงดู
จักเลขว่าเอา
เลขอยู่ตัวเดียวนี่โอ้บ้าเนาะมันเลขตัวไหนบอกเขาด้วย
เออ
อยู่ดีมาหาท่วงรถคนอย่างนี้
จักว่าไหน
เอา
สาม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 นี่
แม่นใจอีป้า
แม่มึง
เต็มเต็มขั้นนี้
ออน
แม่นพี่น้อง
ใส่อ่อน
มันจะได้จากเลขสามพี่น้องมันว่าสามสามสามพะนะข่อยก็เงินมี
นี่
โอ้ยหัวเจ้ามันจักเลขแล้วไป
ถือเลย
นี่มันจะ
โอ้เต็ก
ถือ
มัน
แต่หูจักเนาะ
เลี้ยงสั่น
มันจะกูจักเลขสามสามแล้ว
เมื่อบอก
เอาเมื่อนั้นว่าซี่หาอยู่รักเสากับถึงห้าน้อยเนาะ
มันสั่นแล้ว อืม
ที่มี
บอกเรื่องไงก็ถือเนาะ
แต่ว่าส่วนมากเลขมันบอกออกถือถือห้าน้อยเด้
ออกนี่ก็ว่าออก
ถือห้าน้อยเด้เลยออก
ออกมาเรียกไงบ่เลยมื้อนั้นเสียต้องในท้องหนักบาทหนึ่ง
พี่ อันที่ว่านั่นตีว่าซื้อ
เออ มาบอกว่าถามมันสามเจ็ดตัวเดียวกูรู้เลย
มี
มือรุ่นมากก็บอกแม่ไก่
บอกข่อยว่าเงินมันจักว่าเลขนี่ไหม
นี่เก่าเลย กูก็เงินด้วยกัน
เอา เลขย้อนเลขยังสุดท้ายรถไม่ยังสายเนาะแต่อันนี้มัน
ตัวใดนี่
รถรถผมมันรู้จักเลยครับพี่น้อง
ตัวใดนี่
ตัวไหนเนาะเนาะ
เลขหยัง
นี่แสดงว่ามันโอ้มัน พี่น้องเลขหกหนึ่งมันว่าเก้าเก้า พี่น้องแต่ว่ารถคันนั้นมันท่วงเต็มๆเลยครับสามสามเห็นบ่สามสามเนี่ยพอนะ นี่ ป้าสุดยอดครับ ผีผีจอปากว่าว่าคือบอกจริงว่าซื่อแต่ละบางงาน
คนพาวาเนาะ
เตือนขึ้นมาแล้วแรงแล้วง่ายยี่นี่เห็นบ่
แมน
โอ้ย
แรงจังเมีย
อุ้ย
ทำจังเมีย
คันไม่ยิ่งว่าผิดตัวแต่มานี่ยิ่งถึกตัวเลยตอนนี้
เลยตาแข็งเลยปิดปั๊บโลด้
โอ
ตาขึ้นมาโลดมือตาขึ้นมาโลดมัน
ป้า
หนาท่านในล่างจ้อย
เดี๋ยวนี้ถามอันอาณาไปเจ้าถามมันก็เลย
อาบน้ำล้างหน้าไปละ
หนาว
ฮะหนาว
ป่วยหนาวไป
เจ้าของไม่กลัว
เจ้าพาจิเขากินงามเลยทีนี้
บ่ของก็
เยี่ยม
นั่นของก็แล้วเวียก
เฮ้ย
แล้ว ตากขาของก็แล้วของก็แล้วงานเพิ่นก็ได้ตากขา
เอียมันคือเดาถือคักแท้ ผีผ่านว่าบ่ว่าหันไหม ผีผ่านว่าบ่ป้ายทะเบียนค่อย
ตั้งเทียมันก็รู้ตั้งเทียก็บ่รู้ก็ผีเขาผีออกนี่แหละ
เอา
จัดจัดจัด
เนี่ยก็
เทียบกันเทียบกันขึ้นพ่อก็ว่าไปตามว่าตามนี้มันก็ว่าถูกมันก็ว่าผิด
แต่แต่ที่คือพ่อว่าจังได
แล้ว แล้วแต่สิคิดว่าวางเลย
ว่าว่า
แต่ที่แน่ๆบ่ฮู้จักดอกเพราะว่าบ่ฮู้จักว่าอีหยังเป็นอีหยัง
เออ
บ่ฮู้จักเลยว่าเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเป็นจังไดบ่ฮู้จัก
จัก หัดเลย
เออ
ว่าซื่อๆบ่ฮู้จัก
ใครเราหน้าหนาวมันรีอยู่ได้อยู่สิเนาะมีกกขามก็สิหนาวเย็นดีอยู่ดอก
โอ้กูกินมาค้ำกับเจ้าเด้ท่านี่
เออจำเอาพอที่เมียเราสุดท้ายนี่ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์สั่งซุปเปอร์หนึ่ง น้ำเพลินโอเชียล
โอ้
สวัสดีครับ
โอ้